เต็มเครื่องหวานฉ่ำระยำใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับหนึ่งตัวในหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับอย่างทางด้านลิเวอร์พูลครับบอกแล้วครับว่าจะไม่แพ้ครับเต็มที่ก็จะเสมอครับให้รองไปที่ปอปาตากลมครับใครที่ตามหน้าช่องไปครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องเนี่ยว่าสุดแล้วครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น ยี่สิบ เค ที่วางไว้สามตัวนะครับและรวมถึงชุดของการสาวอีกหนึ่งชุดครับก็ต้องบอกว่ามากันครบมากันเต็มมาแบบเต็มระบบเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันก็ตัวเน้น ยี่สิบ เค ที่วางไว้ในครอบครัวนะครับก็แตกกันมาสี่วันติดๆแล้วนะครับหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่สามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีหนึ่งคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกด subscribe ครับเพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่จากผมเฟรมมิดฟิลด์ด้วยนะครับวันนี้ครับพามาที่ลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างด้านมายองกาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอย่างแอธเลติก บิลเบาครับมายองกาครับผลการห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะด้านมาเยเลกาโนมาถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านแอธเลติก บิลเบาครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะด้านสปาร์ตาปาร์คมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะครับในรายการบอลถ้วยครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างแอธเลติก บิลเบาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head กันแล้วครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางนะครับเจอกันมาห้าเกมล่าสุดครับเป็นฝ่ายที่บิลเบาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายบิลเบาเนี่ยเปิดบ้านเสมอไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยวันนี้ครับแอตเลติก บิลเบาครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้ามองด้วยกลุ่มนักเตะและฟอร์มช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าบิลเบาครับฟอร์มช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับส่วนด้านมายองก้าครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูดีเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับและวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าบอลแพ้ทางครับยังไงก็คือบอลแพ้ทางครับเพราะว่าคู่นี้ครับเจอกันมาทีไรเนี่ยจะเสร็จทางด้านบิลเบาตลอดครับแล้วนี่ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านแอตเลติก บิลเบาครับวันนี้ต้องบอกว่าอยู่กันครบครับพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนด้วยนะครับและกำแพงวันนี้เปิดมาแค่เสมอตัวไหลไปปอปาแบบนี้ครับผมเชื่อว่าแอตเลติก บิลเบาครับวันนี้ครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่แอตเลติก บิลเบาได้เลย